สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับ อาร์ บี ซี สองจังหวะนะครับตัวนี้ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีให้เป็นครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบังใบนะครับ ด้ามจับนะครับพร้อมกับตัว สวิตช์เปิดปิด start stop นะครับตัวรองสะโพกนะครับ ใบนะครับใบตัดหญ้า เนี่ยครับ ด้ามจับแล้วก็ เป็นตัวไว้เสียบกับ สายสะพายนะครับ กระป๋องผสมน้ำมันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับชุดน็อตประแจไขควง นะครับแล้วก็ คู่มือนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษผมก็เลยจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูกันนะครับวันนี้ เริ่มจากอันแรกนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ ตัวรอง ตัวรองเครื่องก่อนนะครับ แกะออก แกะชุดประแจออกมานะครับ จะมีตัวรองเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้ นี่เลยใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะครับ ตัวสั้นตัวยาวหนึ่งชุดตัวสั้นชุดหนึ่งแล้วก็ตัว ติดกับก้านนะครับชุดหนึ่ง เอ่ออันนี้เราจะใช้เป็นตัวสั้นนะครับ เราใช้ ประแจหกเหลี่ยมนะครับขนาดอันใหญ่นะครับ นี่มันจะพอดีเลย แล้วก็หมุน หมุนมือไปก่อนนะครับจะมี รูอยู่สองอันตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ตัวรองเครื่อง ต่อไปเดี๋ยวผมจะติด เป็นตัวใบก่อนนะครับ ใส่ใบก่อนนะครับเพราะตอนแรกมันก็จะมีประแจตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกลียวแบบเกลียวซ้ายนะครับเราต้องหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อไขออก ตัวนี้เป็นตัวน็อตกันคลายด้วยนะครับ ถอดนี้ออกหนึ่งอันนะครับถอดนี้ออกอีกหนึ่งอันนะครับจะเป็นสองอันนะครับ อ่าเสร็จแล้วมันจะมีรูนะครับ ให้เอาตัวประแจตัวเล็กเนี่ยครับ เสียบรูไว้นะครับ แล้วก็ นำใบนะครับ เอาขึ้นหรือเอาลงก็ได้นะครับ เอาใส่ให้ตรงร่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ต่อด้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับมันเป็นแบบ เกลียวซ้ายนะครับเราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อ ขันเข้าไป ขันให้แน่นนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เอานี่ออกมันก็จะหมุนนะครับเมื่อกี้เป็นการล็อกใบนะครับ ไม่ให้ขยับ อ่าต่อไปนะครับผมจะใส่ ตัวบังใบนะครับ ด้านไหนด้านนี้ ก็จะใช้ประแจตัวใหญ่นะครับ ขันออกก่อน อย่าลืมนะครับ ให้ตรงกับใบด้วยนะครับ ให้เอาใบคว่ำลงนะครับ ขันพอตึงมือก็พอนะครับ อ่า เรียบร้อยต่อไปเราก็จะ มาใส่ กับตัว เครื่องนะครับ เอาตัวก้านมาใส่กับตัวเครื่องนะครับ นี่ทุลักทุเลบ่อยจังวะ อ่า นี่นะครับ มันจะมี หันขึ้นแบบนี้นะครับให้ตัวนี้หันขึ้นนะครับ ใส่นะครับให้ตรงล็อกนะครับ จะมีรู ก็ใช้น็อต ชุดที่มีสี่ตัวเนี่ยครับ หมุนเข้าไปนะครับเป็นแนวทะแยงก่อนจะทำให้ใส่ง่ายขึ้นนะครับถ้ากรณีใส่คนเดียวนะ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขันแน่นอีกทีนึง อ่า อันนี้ก็ใช้ประแจตัวใหญ่นะครับ ขันลงไปเลย ตัวนี้มันมีตัวกันคลายมาให้ด้วยนะครับทุกตัว
เหม็น
อ๋อ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาใส่ตัวนี้นะครับ นี่เลย จะมีน็อต ที่บอกว่าให้เอาขึ้นนะครับผม ให้น็อตตัวยาวสองตัวนะครับขันครับเลย เดี๋ยวให้เราคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ นี่ นี่มาใส่ตรงนี้ แล้วอันนี้นะครับ ก็เกี่ยว อ่า อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเรา ใส่ก้านกันเลยนะครับ ใช้ไขควงนะครับตัวเล็ก มีสี่อันนะครับ ลมจะวนอ้อมแบบนี้ ถ้าถนัดขวาก็เอาใส่ทางขวานะครับถ้าถนัดซ้ายก็เอาใส่ข้างซ้าย ปรับระดับ แล้วก็ขันเข้าไปเลย ร้อยนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูกันดูนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับเดี๋ยวเรา อันนี้ก็เป็นกระป๋องผสมน้ำมันนะครับ อัตราส่วนก็จะอยู่ที่ถ้าใส่ ถ้าใส่น้ำมันเบนซินนะครับครึ่งกระป๋องก็จะใส่ออโต้ลูปหรือว่าน้ำมันสองจังหวะเนี่ยครึ่งฝานะครับแต่ถ้าใส่เต็มขวดนี่ก็ ถ้าใส่เต็มกระป๋องก็จะใส่ ถ้าใส่น้ำมัน เบนซินเต็มกระป๋องนะครับก็จะใส่น้ำมันออโต้ลูปหรือว่าสองจังหวะ หนึ่งฝานะครับ ก็จะอยู่ในอัตราส่วนที่กำลังพอดีนะครับ ส่วนนี้ผม ผสมไว้แล้วเรียบร้อยนี่เลย นะครับ ในนี้ก็จะมีตัวกรองนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราค่อยๆเทลงไปนะครับ ระวังมันกระชอกด้วย แต่เสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลย นะครับ ถ้าไม่มีตัวกรองเนี่ยครับลองดูข้างในนี้มันจะมี เศษเศษ ก็อาจทำให้คาบู ตันได้นะครับจะต้องถอดออกมาล้างวุ่นวายกันอีก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันให้ดู อันนี้เราเปิดสวิตช์ ดันลงก่อน นะครับ ทีหนึ่ง แล้วก็ มองเห็นปะ จะมีวาล์วอากาศนะครับอยู่ตรงนี้ ให้เราเปิดก่อนนะครับถ้า เครื่องรันถ้าเครื่องนิ่งแล้วก็ค่อย ดันขึ้นนะครับมามา เดี๋ยว วางพื้นดีกว่า
ทำไมร้านบาสมันเป็นแบบ
ลองตัดนี่ดู โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ ไอ้นี่ยังตัดได้หญ้าจะเหลือเหรอ จะหยุดก็แค่ ดับตรงนี้นะครับง่ายๆ นี่เลย ถ้า ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถดูได้ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปเลยครับหรือว่าถ้าใครอยากได้เจ้าตัวนี้ผมทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ที่ข้างล่างนี้เลยครับ